ไปก็จะเห็นทางขึ้นทันทีนะครับ อันนี้ปิดป้ายไว้นิดนึงนะครับ เขียนว่าถนนกาญจนาภิเษกราชพฤกษ์ หรือว่าทางด่วนไปฝั่งธนเนาะ ตรงทางขึ้นนี้ก็อาจจะ ดูงงๆนิดนึงเพราะมันมีเสาต้นใหญ่สองต้นเนี่ยมาบังไว้พอดีเลย ก็ แยกได้นะครับซ้ายขวา ก็แยกซ้ายขวาขึ้นไปแล้วตรงไปอย่างนี้ก็จะเป็น วิภาวดีนะครับ หรือถนนรัชดาภิเษกไปได้นะครับ สุดเส้นทางก็ประมาณสัก18 กิโลนะครับ พอเราขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะไปเจอด่านเก็บเงินข้างหน้า ซ้ายมือนี้เป็น หมอชิดนะครับ อันนี้เป็นหมอชิด ค่าทางด่วนก็เท่ากันนะครับ50 บาท ผ่านด่านเก็บเงินเข้ามาแล้วก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างทางด่วนขั้นที่2มาก็จะมาเชื่อมต่อกับ ทางด่วนฝั่งธนเนี่ยนะครับ ด่านเก็บเงินอยู่ครับ ตีโค้งนิดนึง โอ้โค้งนี้ไม่ค่อยรับด้วยนะครับ เป็นโค้งที่ไม่ค่อยรับ อันนี้ก็จะเป็นเสาก่อสร้างโฮปเวลเดิมนะครับ อันนี้ถามว่าขึ้นมาจากทางด่วนตรงนี้แล้วที่สวนจตุจักรแล้วไปลงที่ไหนได้บ้าง อยากรู้นะครับ ด่านแรกที่ไปลงได้เนี่ยครับคือประชาราษฎร์สาย1ตรงช่วงวงสว่างบางโพถ้าใครจะไปวงสว่างบางโพก็ลงตรงนี้ได้นะครับ ก็ระหว่างทางตรงข้างหน้านี้ก็จะเป็น เส้นทางรถไฟฟ้าสีม่วง รถไฟฟ้าสีม่วงช่วงที่ วิ่งมาจากบางใหญ่จะไปที่บางซื่อครับ ตัดตามเส้นนี้ครับ นี่เราผ่านช่วงนี้มาแล้วประชาชื่น เส้นทางด่วนอันนี้นะครับ จะสร้างโนนพื้นที่ของทางรถไฟนะ เพราะด้านล่างของเราเนี่ยจะเป็นทางรถไฟสายปกติบางซื่อที่เขาวิ่งอยู่ ออกชานเมืองออกตลิ่งชันไป ทางโน้นเลยนะครับ นี้เราก็วิ่งด้วยความเร็วไม่เร็วนักนะครับเพราะว่าเราจะสำรวจเส้นทางกัน ข้างหน้าก็จะมี ด่านทางลงได้อีกทางหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางลงตรงที่ถนนจรัญสนิทวงศ์ ช่วงกฟผ.นั่นนะครับ ก็คือเชิง สะพานพระราม7ทางด้านฝั่งธนนะครับ ระหว่างนี้เราอยู่ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วเรากำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ ตรงไปเป็นราชพฤกษ์ซ้ายมือลงจรัญสนิทวงศ์กฟผ.ลงไปเนี่ยมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งตรงด้านโรงเรียนวัดนิมุต พอลงไปแล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนจรัญเป็นต้นถนนจรัญอีกทีหนึ่งเป็นปลายสิครับ เริ่มตั้งแต่ซอย97จรัญ97เป็นต้นไป แล้วก็วิ่งไปที่จะไปสู่ ตรง แยกบางพลัดนะครับ แล้วก็ตรงไปปิ่นเกล้า ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยแจ้งได้ที่ 15 43 นะครับ แล้วก็จะมีช่วงให้มีการโทรศัพท์ได้เวลามีรถเสีย เข้าใจว่าโทรศัพท์ก็จะไปอยู่ที่ด่านนะครับด่านเขาก็จะมา ช่วยอำนวยความสะดวกให้นะครับอันนี้เป็นป้ายแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับ ช่วงนี้มีทางลงได้อีกทางหนึ่งนะครับ คือในช่วงถนนสิรินธร สิรินธรก็คือช่วงที่ ลงไปแล้วเนี่ย เลี้ยวซ้ายเข้าถนนสิรินธรที่จะมุ่งหน้าไป สะพานสังฮีหรือแยกบางพลัดนะครับ ลงไปแล้วเนี่ยเลี้ยวซ้ายสักพักหนึ่งก็จะเจอตั้งฮั่วเส็ง ฝั่งธนนะครับอยู่ขวามือ ไปโรงพยาบาลตาหูคอจมูกได้ไปสถานีรถไฟบางบำรุได้ เป็นทางออกหมายเลข9นี่เราจะตรงไปราชพฤกษ์ ตรงทางลงสิรินธรสามารถลงแล้วแยกได้2ทางก็คือจะไปลงทางสิรินธรที่จะไป สังฮีก็ได้หรือจะตรงไป ตรงที่จะไปออก ใกล้ๆแยกฉิมพลีก็ได้ แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายอีกทีเข้าถนน บรมราชชนนีเพื่อที่จะตรงไปสะพานปิ่นเกล้าได้เหมือนกันครับ ตรงไปข้างหน้าก็จะเป็นถนนกาญจนาภิเษกเป็นป้ายสุดท้ายนะครับแต่ผมจะลงก่อนป้ายสุดท้ายคือผมจะสิ้นสุดการ รีวิว ทางด่วน ฝั่งธนนะครับ ทางด่วนฝั่งธน ที่ผมจะลงที่ถนนราชพฤกษ์นะครับถนนราชพฤกษ์ และถนนบรมราชชนนี ตรงไปสุดก็จะไปโผล่ที่ถนนกาญจนาภิเษกตรงที่เราขึ้นมาตอนแรกเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะลงที่ถนนราชพฤกษ์นะครับ จุดตัดอันนี้ก็จะเป็นจุดตัดที่ถนน บรมครับ ที่ว่าจาก แยกบรมตัดกับถนนราชพฤกษ์แล้วก็ที่จะมุ่งหน้าไปสะพานปิ่นเกล้าหรือตาคี เลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอจุดตัดนี้ นะครับ อันนี้ก็ทางด่วนที่จะไปกาญจนาส่วนผมจะไปราชพฤกษ์ ตรงนี้ก็คือเส้นราชพฤกษ์นะครับ จะคล่อมมานะครับส่วนอันนี้ก็คือทางด่วนที่จะไปกาญจนาภิเษก ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนราชพฤกษ์ ป้ายอาจจะเขียนไม่มีคำว่าราชพฤกษ์เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขียนอย่างนี้แต่ไม่เขียนว่าไปเพชรเกษมหรือพุทธมณฑลสาย2หรือถนนบรมราชชนนี น่าจะเขียนว่าราชพฤกษ์สักหน่อยนะครับ เพราะว่าดูๆก็ราชพฤกษ์มาเรื่อยแล้วก็พอลงมาถึงไม่เห็นราชพฤกษ์ละ ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็อาจจะ งงและสับสนได้นะครับ ผมเป็นคนพื้นที่ก็เลย พอจะเข้าใจได้ครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดตัดเลี้ยวซ้ายไปปิ่นเกล้าพุทธปิ่นเกล้านะครับส่วนตรงไปก็จะเป็นเส้นถนนราชพฤกษ์ครับ ทางแยกที่ขวางข้างหน้าคือเส้นบรมถ้าเราไปทางขวาเขาจะไป สาย4ครับ ไปซ้ายแล้วก็ไป สะพานปิ่นเกล้าหรือสะพานสังคี ครับ ก็เราอยู่บนถนนราชพฤกษ์แล้ว ก็จบการรีวิวในครั้งนี้นะครับ เพียงเท่านี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ กับทุกท่านนะครับที่ได้ชมรีวิวในครั้งนี้ ขอบคุณครับ